แนวทางการจัดการขยะสำหรับโรงพยาบาลสนามและสถานที่แยกกักตัวในชุมชน ผู้ดูแลสถานที่จัดเตรียมถังขยะสามประเภทดังนี้ ถังขยะติดเชื้อโดยซ้อนถุงแดงไว้ด้านใน ถังขยะรีไซเคิลโดยซ้อนถุงดำหรือถุงใสไว้ด้านใน ถังขยะทั่วไปโดยซ้อนถุงดำไว้ด้านใน อุปกรณ์ในการจัดการขยะที่ผู้ป่วยจะได้รับได้แก่ ตะกร้า ถุงขยะติดเชื้อหรือถุงแดง และกระบอกฉีดพร้อมน้ำยาฆ่าเชื้อ ผู้ดูแลสถานที่ขอความร่วมมือหรือทำข้อตกลงให้ผู้ป่วยคัดแยกและทิ้งขยะโดยแบ่งเป็นสามประเภทให้ถูกต้องดังนี้ หนึ่ง ขยะติดเชื้อได้แก่ ขยะปนเปื้อนเสมหะหรือสารคัดหลั่งของผู้ป่วยโดยตรง เช่น หน้ากากอนามัย กระดาษทิชชู่ ชุดตรวจ เอ ที เค โดยให้ผู้ป่วยนำขยะติดเชื้อใส่ถุงสีแดง ฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในถุงทุกครั้งหลังทิ้งขยะ เมื่อผู้ป่วยจะนำถุงขยะติดเชื้อไปทิ้ง ให้ฉีดพ่นในถุงด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ มัดปากถุงให้แน่น แล้วฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อด้านนอกถุงอีกครั้ง ผู้ป่วยนำถุงขยะติดเชื้อไปทิ้งในถังรองรับขยะติดเชื้อที่จัดเตรียมไว้ สอง ขยะทั่วไป เช่น ภาชนะบรรจุอาหาร เศษอาหาร เศษกระดาษ ถุงพลาสติก ซองขนม เศษผ้า ผู้ป่วยนำขยะทั่วไปรวบรวมใส่ถุง ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อภายในถุงทุกครั้งหลังทิ้งขยะ เมื่อผู้ป่วยจะนำถุงขยะทั่วไปไปทิ้ง ให้ฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ มัดปากถุงให้แน่น แล้วฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออีกครั้ง ผู้ป่วยนำถุงขยะทั่วไปไปทิ้งในถังขยะทั่วไปที่จัดเตรียมไว้ สาม ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดน้ำดื่ม ขวดแก้ว กระป๋องน้ำอัดลม เมื่อฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ป่วยนำถุงขยะรีไซเคิลไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิลที่จัดเตรียมไว้ ผู้ดูแลสถานที่ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในถังขยะรีไซเคิล ถังขยะทั่วไป และถังขยะติดเชื้อ อย่างน้อยวันละสองครั้ง ผู้ดูแลสถานที่ฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ มัดปากถุงขยะให้แน่น แล้วฉีดพ่นด้านนอกถุงด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออีกครั้ง ผู้ดูแลสถานที่รวบรวมขยะไปไว้ที่จุดพักขยะแต่ละประเภท ฝ่ายรักษาความสะอาดสำนักงานเขตพื้นที่ เข้าจัดเก็บขยะทั่วไป และขยะรีไซเคิล จากจุดพักรวมขยะ เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกต้องที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุช หนองแขม และสายไหมต่อไป สำหรับขยะติดเชื้อ บริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด เป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บ เพื่อนำไปกำจัดที่เตาเผาขยะติดเชื้อต่อไป